大家好สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะอ่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะอ่าด้านบนเนาะในกรอบสีชมพูอ่ะเราเรียนไปแล้วนะคะอ่ามีเป็นคำว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นใช่ไหมอ่ะสามคำนี้เนาะเป็นช่วงเวลาต่อมาคำว่าเตี่ยน นักเรียนดูนะคะ คำว่าเตี่ยนใช่ไหมคำว่าเตี่ยนที่ว่าครูเกตบอกว่าเป็นนาฬิกาเนี่ยก็คือมันจะมีคำที่เป็นการบอกเวลาแบบทางการใช่ไหมคะอ่ะเหมือนที่เราเคยดูก่อนเคารพธงชาติอย่างเงี้ยเวลาแปดนาฬิกาอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่นาฬิกาแบบที่เป็นนาฬิกาข้อมือหรือนาฬิกาอะไรนะคะอันนี้เป็นนาฬิกาแบบนี้ต่อมาคำว่าโมงก็คือเหมือนอันนี้เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการก็คือแปดโมงเช้าแบบนี้นะคะแปดโมงอ่ะต่อมาค่ะคำว่าครึ่งคำว่าครึ่งอ่ะหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบนาทีใช่ไหมคะ ถ้าครึ่งชั่วโมงก็คือ สามสิบนาทีอ่ะครึ่งชั่วโมง ส่วนคำว่านาทีก็ เอาไว้บอกเป็นเอาไว้บอกหน่วยนะคะหน่วยเช่นห้านาทีอย่างเงี้ยก็ใช้อะไรคะ อู่เฟินจงแบบนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูเกดจะมาสอนทำเป็นประโยคนะทำเป็นประโยคอย่างแรกเลยเราต้องจำว่า ถ้าจะทำเป็นประโยคภาษาจีนได้เนี่ยมันจะต้องมีแบบนี้นะคะอ่ะดูอันนี้สำคัญนะจำไว้ด้วย ช่วงเวลาช่วงเวลาก็ได้แก่ อะไรคะตอนเช้าใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ นี่นะ ช่วงเวลา ต่อมาตัวเลขตัวเลขก็คืออันนี้ค่ะที่เราเรียนเมื่อเทอมที่แล้วใช่ไหมอ่ะหน่วยสุดท้ายที่ว่าครูเกตให้สอบท่อง一二三四五六七八九十อ่ะแบบนี้แต่ว่ามันจะมีเพิ่มมานิดนึงก็คือสิบเอ็ดกับสิบสองนะคะสิบเอ็ดกับสิบสองมาจากอะไรมาจากอ่านักเรียนดูนะคะมันจะเป็นเข็ม ดูที่นาฬิกาสีชมพูนี้นะคะอ่ะมันจะมีเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองใช่ไหมอ่ะหนึ่งถึงสิบสอง อ่ะดูตรงนี้นะ หนึ่งถึงสิบสองอันนี้ก็ตามเลยค่ะ e ก็หนึ่ง หนึ่งขีดสอง สองขีดสาม สามขีดอันนี้มันเอาไว้บอกเวลาที่เป็นประโยคเนาะที่เป็นประโยค ดังนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้ก่อน จำให้ได้อ่ะหนึ่ง หนึ่งขีดสอง สองขีดสาม สามขีดสี่ครูเกตบอกว่าเหมือนอะไรคะเหมือนผ้าม่านใช่ไหมสอนไปแล้วอ่ะใครที่ว่าครูเกตมาเรียน เอ้ยที่ว่านักเรียนมาเรียนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยหน้านี้นะคะก็จะได้เรียนกับครูเกตไปบ้างแล้วเนาะอ่ะใครที่ไม่ได้เรียนก็เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะ มาถึงถ้าเป็นประโยคแบบนี้ ดูตรงสีม่วงอันแรกนี่นะคะสีม่วงอันแรก คำนี้นะคะอ่านว่า จ่าวช่างชี่เตี่ยน จ่าวช่างชี่เตี่ยนอ่ะจ่าวช่างคือช่วงอะไรคะ จ่าวช่างคือช่วงเช้าเก่งมากค่ะ จ่าวช่างคือช่วงเช้าอ่ะต่อมาชีชีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเหมือนตัว ที อ่ะนักเรียนมาดูตรงนี้ได้เลยมาดูตรงด้านซ้ายที่เป็นตัวเลขนี่นะคะ ใช่ไหมอ่าชีแปลว่าเลขเจ็ดใช่ไหมเจ็ดแล้วคำว่าเตี่ยนแปลว่าอะไรนะคำว่าเตี่ยน เนี่ยดูที่เป็นเส้นๆ เหมือนกันเนี่ยตรงนี้อ่าคำว่าเตี่ยนแปลว่านาฬิกาหรือแปลว่าโมง เช้าเจ็ด โมง แค่นี้เองได้ไหมคะก็คือตามรูปตามโครงสร้างมาเลยก็คือช่วงเวลาบวกตัวเลขบวกคำว่าเตี่ยน อันนี้อ่านว่าเตี่ยนนะคะเตี่ยน พอได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู สีม่วงอันต่อไปนะคะสีม่วงอันต่อไป อ่ะ อันนี้เซี่ยวอู่แปลว่าอะไรคะเซี่ยวอู่เซี่ยวอู่เนี่ยเราสามารถ สมมติครูเกตให้ประโยคมาใช่ป่ะนักเรียนในตอนสอบอะเนาะนักเรียนก็สามารถดูได้เลยเอาคำศัพท์มาเทียบกันเนี่ยอันนี้เหมือนกับอันนี้เลยเหมือนกับอันบนเลยเซี่ยวอู่แปลว่าช่วงบ่าย ช่วงบ่าย ซานซานเตี่ยนซานนี่เลขอะไรคะ ถ้าสมมติเราจำไม่ได้ก็อีเออซานอ๋อซานเลขสามค่ะอย่างเงี้ยอ่ะซานเลขสามเตี่ยนแปลว่าเตี่ยนแปลว่าโมงแบบนี้ เซี่ยอู่ซานเตี่ยนก็จะแปลว่าบ่ายสามโมง แค่นี้เองบ่ายสามโมง ได้ไหมคะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงว่าถ้าสมมติเราทำเป็นแบบพวกนาฬิกาดิจิตอลอย่างเงี้ย อ่าพวกนาฬิกาดิจิตอลใช่ไหม อ่าเดี๋ยวแบบนี้ เราก็จะได้ว่าอะไร ถ้าเป็นนาฬิกาดิจิตอลเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเราสามารถดูตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นดิจิตอลใช่ไหมคะนาฬิกามันจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะมันจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นอันนี้ อันเนี้ยตีหนึ่ง นี่ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า อ่ะหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงอันนี้คือเช้าอยู่ใช่ไหมสิบเอ็ดโมงเช้าเที่ยงอ่ะเที่ยงเลขสิบสองใช่ไหมเลขสิบสองก็จะเป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถ้าเป็นตอนบ่ายก็จะเป็นอะไรคะ นักเรียนใครใครงงนะไปดูที่โทรศัพท์พ่อกับแม่ได้เลยนะโทรศัพท์คุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้อะถ้าเป็นบ่ายเนี่ยก็จะเป็นอะไร สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็น สองโมงอะคะ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบห้า เรียงลงมาเลยนะไปจนถึงอะไรคะไปจนถึงยี่สิบสี่ บางคนก็จะอ่านเวลาเป็นแล้วเนาะ บางคนยังไม่เป็นเนี่ย อ่ะ ครูเกตค่อยๆสอนไป หนึ่งทุ่มเห็นไหม อ่ะ หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มก็คือ สองสองจุดศูนย์ศูนย์ ห้าทุ่ม อ่ะ พอเป็นเที่ยงคืนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไร ต้องเขียนว่าอะไรคะ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ อืม ก็คือหนึ่งวันเราก็จะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม ก็จะใช้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ใช่ไหม อ่า ก่อนเที่ยงคืนเราก็จะเป็น ยี่สิบสามจุดห้าเก้า แบบเนี้ย ทีนี้เรามาดูประโยคนี้ที่เราทำไปแล้วสอง สองข้อ ที่เราทำไปแล้วสองข้อ อ่ะ ประโยคด้านบน เช้า เจ็ดโมง เราจะต้องทำเป็นตัวเลขยังไงคะ เราก็ดูเลย ถ้าเป็นช่วงเช้าใช่ไหม เราจะต้องดูเลข หนึ่งถึงสิบเอ็ด เลยนะ อ่า หนึ่งถึงสิบเอ็ด เพราะว่าเช้าใช่ไหม ก็คืออย่างตีหนึ่งก็เป็นเช้าแล้ว ของอีกวันหนึ่งก็ สิบเอ็ด เอ้ย หนึ่ง ตีหนึ่ง แล้วก็ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หกโมง หกโมงเช้าแล้วใช่ไหม เจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้า แบบนี้ ถ้าอย่างนั้น เจ็ดโมงต้องทำเป็นตัวเลขไงคะ ก็เป็น เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น แบบนี้ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองที่เราทำไปแล้ว บ่ายสามโมงก็จะเป็นอะไรคะ บ่ายสามโมง อ่ะ เราจะใช้ เอ่อ เซี่ยอู่นะคะ เซี่ยอู่จำไว้เลย เซี่ยอู่เราจะใช้เฉพาะเลขหนึ่ง สอง สาม เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เป็นตอนบ่ายไง บ่ายหนึ่ง บ่ายสอง บ่ายสาม แบบนี้ ก็จะต้องเป็น เราก็ต้องดูที่เลขสีแดงเลย สีแดงเนี่ย เลขสีแดงก็จะเป็น สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น แบบนี้ ถ้านักเรียนทำดูไม่เป็นใช่ป่ะ นักเรียนดูที่ครูเกตเขียนเลขสีแดงเนี่ยไว้ที่นาฬิกาสีชมพูเนี่ยได้เลยเนาะ เราจะได้รู้ว่าต้องทำเป็นดิจิตอลยังไงนะคะ ต่อมา ต่อมาให้ดูสีม่วงช่องที่สาม สีม่วงช่องที่สาม หว่านช่างแปลว่าอะไร อ่ะ หว่านช่างแปลว่าอะไรคะ แปลว่าช่วงเย็นใช่ไหม ช่วงเย็น ปา ปาเตี่ยนป้านนะ ปาก็คือเลขอะไร ภูเขา ภูเขาก็คือเลขแปด คำว่าเตี่ยนแปลว่าโมง ต่อมามีเพิ่มคำว่าป้านมา คำว่าป้าน เมื่อกี้ครูเกตอธิบายไปแล้วป้านเนี่ยอยู่นี่ ป้านแปลว่าครึ่งใช่ไหม เวลาเราทำช่วงเย็น แปดโมงครึ่ง อ่ะ เรานักเรียนดู แปดโมงครึ่ง เราไปดูที่เลขแปดเลย ที่นาฬิกาทางซ้ายเนี่ย เราดูที่เลขแปด เลขแปด ตรงสีแดงเป็นสีอะไรคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นให้ดูสีแดงเลย ก็เป็นสอง สองทุ่มใช่ไหม สองทุ่มเราจะใช้เป็น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม แต่ว่าครูเกตบอกว่า ถ้าเป็นครึ่งปุ๊บ มันต้องเปลี่ยนเป็น สามสิบ นาที ก็ต้องเป็น สองศูนย์จุดสามศูนย์ น ก็คือ สองทุ่มครึ่งค่ะ ต่อมาเรามาดูประโยคสุดท้าย ประโยคสุดท้ายนะ เจ้าช่าง เจ้าช่างแปลว่าช่วงเช้า ให้เราดูเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เหมือน เหมือนหัวคนเลยนะ ตอนเช้า เออ นะ ต่อมา ฉือเตี่ยน ฉือเฟินจง อ่ะ แปลว่าอะไร เลขที่เป็นไม้กางเขนคืออะไรคะ เลขที่เป็นไม้กางเขนครูเกตบอกไปแล้ว แปลว่าเลขสิบใช่ไหม สิบ เตี่ยนก็คือโมง ต่อมา สิบ อีกแล้ว ไม้กางเขนอีกแล้ว ก็เป็นสิบ เฟินจงแปลว่า ดูตัวสุดท้ายคำศัพท์ด้านบน เฟินจงแปลว่านาที ดังนั้นเช้า สิบโมงสิบนาที เราต้องเปลี่ยนไหม ช่วงเช้าไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม เราก็เป็น สิบ จุด หนึ่งศูนย์ น แบบนี้เอง พอได้ไหมคะนักเรียน อ่ะ มันอาจจะยากนิดนึงนะเรื่องนี้ แต่ว่าพอให้ให้นักเรียนอะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ อ่ะ ดูหน้านี้ ให้ก็คือการทำมันเนี่ยได้ก็คือต้องมีช่วงเวลาบวกตัวเลข บวกเตี่ยนที่แปลว่าโมง แล้วก็คำหลังๆก็จะมีคำว่าครึ่งใช่ไหมกับคำว่านาที แล้วก็อ่ะไม่เป็นไรยังไม่ต้องสนใจมาก อ่ะให้นักเรียนทำอันนี้ให้ได้ก่อน อ่ะหลักกันนะคะ ก็คือจ่าวช่าง นักเรียนดูนะ จ่าวช่างแปลว่าเช้าใช่ไหมอ่ะดูตัวบนนะ ตัวบนเนี่ย จ่าวช่างแปลว่าเช้า ให้นักเรียนจำว่าเช้าเนี่ยจะใช้กับคำว่าตีหนึ่งถึงสิบเอ็ดโมงนะ เนี่ยครูเกตวงเล็บไว้ให้แล้ว ก็คือขีดตีหนึ่งก็คือเลขหนึ่งใช่ไหม ถึงฉืออี ฉืออีก็คือสิบเอ็ดโมงบวกเตียน ให้จำแบบนี้นะ ต่อมาเซี่ยอู่ เซี่ยอู่ก็ให้เราจำว่าจะใช้แค่เป็นช่วงบ่ายใช่ไหม เราจะใช้แค่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เท่านั้น ถ้าเป็นอันนี้ก็สิบสามถึงสิบห้า อ่ะ จำไว้นะ ต่อมาถ้าเป็นช่วงเย็น เราจะใช้ตั้งแต่สี่เลย สี่โมงเย็นจนถึงฉืออีแปลว่าสิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ดในเข็มนาฬิกาก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกานั่นเองที่แปลว่าห้าทุ่ม อ่ะ แบบนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวครูเกตจะทำคลิปอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่อาจจะยังงงๆอยู่นะคะ ครูเกตเข้าใจเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นปสามเนาะ เรื่องนี้มันอาจจะดูยากเนาะ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้นะคะไปเรื่อยๆ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงทักมาถามครูเกตได้นะเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยทำใบงานพร้อมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใจเจียน